อย่าลืม
กด subscribe นะคะ
Open Open Lego what is Lego what is
โอ้ยบายเขาขอยิ้มให้ใจว่า
it Lego what that
รถแท้
Oh yeah.
รถรถอะไรคะ เอาบ๊ายบายสิบ๊ายบายคุณพี่ทหารสิ
มาเข้าบายบายมันจะว่า
เออรถ
วันนี้แดง แดงได้ปะ บายบายมันสิ ไหนเลยก็บายบายสิคะบายบายสิลูกบายบาย โอ้ยตัวใหญ่ฟู เอาบายบายไปสิ บาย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 แล้วบายบาย บายบาย โอ้ดีใจ
คนอื่นเห็นรถไง
โอ้ดีมาก ว้าวบายบายสิคะบายบายคุณพี่ทหารสิคะ
แล้วก็รถอะไรคะ
บายบายว้า
รถถังใช่ไหม
ว รถทหารเยอะๆเลย
นะแม่จะถึงแล้วนะจะเข้ามา
ถึงแล้วนะ
เฮ้ยรถ
เลโก้ชอบไหมคะ
เห็นไหมคะมันคืออะไรคะ
ยิ้มหวานให้คุณพี่ทหารด้วยนะ ทหารอ่ะยิ้มยิ้มหวานอ่ะบ๊ายบายด้วยลูกบ๊ายบายบ๊ายบายสิ บ๊ายบาย นี่นี่บ๊ายบาย
เฮ้ยหมดแล้วเข้ามาแล้ว